สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งควันหลงจากศึกลูกขนไก่เยอรมัน โอเพ่น สองพันยี่สิบสอง ตามที่ได้มีคน request กันเข้ามา กับความคิดเห็นของแฟนลูกขนไก่ชาวต่างชาติ หลังจากที่นักแบดมินตันชาวไทยมืออันดับ ยี่สิบ ของโลกอย่างวิว กุลวุฒิ วิทิตศานต์ สามารถคว้าแชมป์แรกในระดับเวิลด์ทัวร์ของตนเองได้สำเร็จ หลังจากที่สามารถเอาชนะลัคย่าเซนจากอินเดียไปได้ สอง เกมรวด ด้วยสกอร์ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปด และก็ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบหก ในรอบชิงชนะเลิศของประเภทชายเดี่ยวของรายการเยอรมัน โอเพ่น โดยการคว้าแชมป์ได้ของวิว กุลวุฒิในครั้งนี้ ก็ได้ส่งผลให้แบดมินตันไทยของเราสามารถคว้าอันดับหนึ่งในรายการนี้ได้ถึง สอง ประเภทด้วยกัน หลังจากที่ก่อนหน้านี้บาสกับปอป้อก็สามารถคว้าแชมป์ในประเภทคู่ผสมมาได้ก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งจากความสำเร็จของนักแบดดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีของไทยเราในครั้งนี้ แฟนลูกขนไก่ชาวต่างชาติเขาจะมีมุมมองอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังบางความคิดเห็นจากพวกเขากันดูครับ โดยคอมเมนต์ในคลิปนี้ก็จะมาจากแฟนแบดมินตันหลากหลายชาติที่ได้ออกมาโพสต์ข้อความแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้กัน แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของชาวอินโดที่มาคอมเมนต์กันเยอะที่สุดอย่างเช่นเคยนะครับ ที่คนแรกนั้นได้มากล่าวหลังการได้แชมป์ของนักแบดชาวไทยของเราว่า กุลวุฒิคนนี้เนี่ยการโจมตีของเขาดี การป้องกันของเขาก็เหนียวแน่น เหมาะสมจะเป็นแชมป์อย่างยิ่ง ส่วนคนต่อมาก็ได้กล่าวถึงเขาไปอีกว่า กุลวุฒินั้นเล่นได้อย่างเยือกเย็น การป้องกันของเขาไม่สามารถเจาะทำลายได้โดยง่าย การตีลูกของเขามันก็ยากที่จะคาดเดา เขาสมควรที่จะเป็นผู้ชนะ ส่วนคนต่อมานี่ก็มากล่าวชื่นชมว่า ทำได้ดีเลยวิทิตศานต์ เขาคือหนุ่มติดดิน เป็นผู้เล่นที่น่าติดตาม ส่วนคนต่อมาก็กล่าวถึงผลงานของเขาว่า กุลวุฒินั้นกำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีเลย มันสนุกมากกับเกมของเขา ผู้เล่นทั้งสองคนต่างเล่นกันได้ดี ซึ่งคนต่อมาก็ได้แสดงมุมมองต่อไปว่า กุลวุฒินั้นคือ monster ตัวใหม่ของประเภทชายเดี่ยว เขามีความอันตราย ฉลาดและก็ดูดีในเวลาเดียวกัน ขอแสดงความยินดีด้วย ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ถึงเรื่องศักยภาพของกุลวุฒิว่า เขาสามารถคว้าแชมป์โลกในระดับจูเนียร์มาได้ถึง สาม ครั้งนะ มันจึงต้องมีเหตุผล เขานั้นเก่ง ส่วนคนต่อมาก็ได้กล่าวถึงเรื่องประสิทธิภาพในการเล่นของเขาไปอีกว่า เขามีเกมรับที่แข็งแกร่ง มี footwork มีการวางตำแหน่งลูกที่คาดเดาไม่ได้ มีความนิ่ง ความอดทน และมีการตบที่เหมาะสม ว้าว นี่มันคืออนาคตชายเดี่ยวระดับท็อปเลย กุลวุฒิ คุณได้พิสูจน์ให้เห็นถึงระดับแชมป์โลกรุ่นจูเนียร์สามสมัยอย่างแท้จริง ส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงเขาไปอีกว่า กุลวุฒิเนี่ยไม่ใช่แค่เจ้าเล่ห์นะ แต่ว่าเขายังเป็นเจ้าแห่งภาพลวงตาด้วย ส่วนคนต่อมานี่ก็มาคอมเมนต์ไปถึงกุลวุฒิอีกด้วยว่า เขาคือนิยามของเด็กหนุ่มที่มีมนต์ขลังจากประเทศไทย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้กล่าวไปถึงเรื่องผลงานของนักแบดมินตันชาวไทยของเราในรายการนี้ว่า ประเทศไทยเนี่ยได้สองแชมป์เลยนะ มันเจ๋ง ซึ่งคนต่อมานี่ได้กล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องความสำเร็จของไทยเราว่า ไทยเนี่ยกำลังก้าวไปข้างหน้าแล้ว ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวด้วยว่า ประเทศไทยเนี่ยเป็นราชาแห่งอาเซียน ส่วนคนต่อมาก็คอมเมนต์ถึงการคว้าแชมป์ของวิว กุลวุฒิว่า ดาวดวงใหม่มันได้เกิดขึ้นแล้ว ผมจะเฝ้ารอดูการผจญภัยของเขาในรายการ All England ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ถึงเขาว่า ว้าว กุลวุฒินั้นอัจฉริยะ รุ่งอรุณของผู้เล่นชุดใหม่มันกำลังจะมาถึงแล้ว ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ถึงสองผู้แข่งขันในรอบชิงชนะเลิศชายเดี่ยวนี้ว่า พวกเขาทั้งคู่เหมาะสมแล้วที่จะได้เหรียญ มันมีการโต้กันยาวนานหลายครั้งเลยตลอดทั้งแมตช์ ผู้ที่เคยได้เหรียญในระดับจูเนียร์กำลังจะกลายเป็นผู้ที่จะมาล้มยักษ์ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวถึงคู่ชิงชนะเลิศชาวอินเดียของกุลวุฒิว่า ไม่รู้ว่าเป็นเพราะขาของเขาหรือไม่ แต่ผมรู้สึกว่าลัคย่าเนี่ยเล่นเกมแบบ passive นะ มันมีแค่ช่วงเวลาที่ช่องว่างของคะแนนมันเพิ่มขึ้น เขาถึงพยายามที่จะเล่นแบบ active เพื่อให้ได้แต้ม ทั้งสองเกมเขาทิ้งมันไปหลายแต้มเลยในช่วงต้น ในขณะที่วิทิตศานต์นั้น เขาสามารถอยู่ในเกมของเขาได้อย่างสมบูรณ์ และก็ยังอยู่ในสภาพร่างกายที่ยอดเยี่ยมที่สุด ส่วนคนต่อมานี่ก็มากล่าวถึงเซนและกุลวุฒิว่า เด็กที่มีมนต์ขลังสองคนนี้จะสามารถเข้าไปสู่ สิบ อันดับแรกของโลกได้อย่างรวดเร็ว การพัฒนาของพวกเขานั้นดีมาก เกมการเล่นก็เนียบ ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ถึงพวกเขาไปอีกด้วยว่า ทั้งคู่ต่างเป็น monster ประเภทชายเดี่ยวอย่างแท้จริง มีเกมรับที่แข็งแกร่ง มีความผิดพลาดน้อยครั้ง และก็ยังคงเป็นเด็กหนุ่ม พวกเขาเป็นตัวเต็งที่จะเข้าไปอยู่ใน top สิบ ขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะและก็รองแชมป์ มันเป็นเกมที่ดี ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมต่อไปถึงเรื่องของอันดับโลกว่า เร็วๆเถอะ จงเลิกแช่แข็งการจัดอันดับซะ พวกเขาสมควรที่จะอยู่ในอันดับ top สิบ แล้ว ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้กล่าวถึงการคว้าแชมป์ของวิว กุลวุฒิว่า ในที่สุดเขาก็สามารถทำมันได้แล้ว แชมป์แรกของเขาหลังจากที่เคยได้รองแชมป์ แน่นอนว่าเขาเป็นผู้เล่นที่มีแววเลย ส่วนเซนก็เป็นอีกหนึ่งผู้เล่นจากอินเดียที่จะพุ่งขึ้นมาในประเภทชายเดี่ยวเช่นกัน และถ้าผมเข้าใจไม่ผิด ทั้งคู่ก็มีอายุเท่ากันด้วย ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมต่อไปว่า กุลวุฒิและเซนนั้นต่างเป็นแชมป์ระดับจูเนียร์ที่เป็นคู่แข่งกัน ในครั้งนี้กุลวุฒิสามารถเอาชนะลีซีเจียเพื่อเข้าสู่รอบชิง ในขณะที่เซนก็สามารถเอาชนะวิกเตอร์เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้เช่นกัน ในตอนนี้คู่แข่งในรุ่นเล็กมันจึงได้ขยับขึ้นมาเป็นรุ่นใหญ่แล้ว และความเป็นอริกันในระดับนี้ มันก็จะเริ่มต้นจากรอบชิงชนะเลิศในครั้งนี้ ขอแสดงความยินดีด้วยกุลวุฒิ จากผลงานในครั้งนี้ อันดับของคุณมันจะพุ่งสูงขึ้น ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงฟอร์มของเซนและก็กุลวุฒิที่ต่างร้อนแรงในทัวร์นาเมนต์นี้ว่า รุ่นน้องในประเภทชายเดี่ยวนั้นเริ่มน่ากลัวแล้วก็น่าตื่นเต้นมากขึ้น ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมในเรื่องนี้ว่า ประเภทชายเดี่ยวเนี่ยไม่เคยเต็มไปด้วยคู่แข่งที่มีความสามารถที่หลากหลายมากมายเช่นนี้เลย ตอนนี้มีทั้งกุลวุฒิ เซน กินติ้ง หลี่ซีเจีย เกมมันเริ่มแล้ว ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้กล่าวถึงเรื่องดาวรุ่งที่พุ่งแรงขึ้นมานี้ด้วยว่า ผู้เล่นอย่างอาเซลเซน โมโมตะ แล้วก็อีกหลายๆคนยังไม่ทันที่จะแก่กันเลยนะ แต่ผู้เล่นดาวรุ่งก็กำลังมาเพื่อจะแทนที่พวกเขากันแล้ว ในขณะที่คนต่อมาที่เป็นความคิดเห็นสุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมถึงกุลวุฒิและก็เซนไปอีกว่า ผู้เล่นทั้งสองคนนี้เนี่ยจะต้องมีอนาคตที่สดใสอย่างแน่นอน พวกเขาทั้งหนุ่ม ทั้งรวดเร็ว ทั้งฉลาดในเรื่องของแท็กติก คาดหวังได้เลยว่าจะได้เห็นพวกเขาแบบนี้อีกครั้งในรายการอออิงแลนด์ ขอแสดงความยินดีด้วยกุลวุฒิ คุณสมควรที่จะได้รับมัน ครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นของแฟนแบดมินตันชาวต่างชาติ หลังการคว้าแชมป์ในรายการนี้ของนักแบดมินตันดาวรุ่งชาวไทยของเราในครั้งนี้ ที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันในคลิปนี้ ซึ่งถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใด ผมเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ